สวัสดีครับ ผมนายชยานนท์ศิลาสนไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3เลขที่ 35 นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำส่วนผสมเกี่ยวกับดินปืนนะครับ ดินปืนที่ผมทำนี้นะครับ จะเป็นดินปืนที่ใช้สำหรับทำบั้งไฟนะครับ ดินปืนเนี่ยจะมี2แบบนะครับ แบบหนึ่งก็คือแบบที่ทำบั้งไฟนะครับ แบบที่2ก็คือแบบใช้กับปืนนะครับ แต่ในวันนี้ ผมจะทำดินปืนสูตรที่ใช้กับบั้งไฟนะครับ เพราะว่าดินปืนสูตรที่ใช้กับปืน มันมีความแรงและอันตรายนะครับ ผมก็เลยจะไม่ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ และการทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้จะมาในหัวข้อ ดินปืนสูตร1:4นะครับ1:4คืออะไรนะครับ1:4ก็คือ นี่นะครับ โพแทสเซียมไนเตรต หรือว่าปุ๋ยที่ใช้กับต้นไม้นะครับ โพแทสเซียมไนเตรตใช้เป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยมาทำเป็นดินปืนนะครับ
Wow.
โดยที่1:4คืออะไร1:4ก็คือ1:4ก็คือผมจะใช้โพแทสเซียมไนเตรตนี่ครับผมจะใช้แก้วเป็นตัวตวงนะครับ1ส่วนนี่ครับอันนี้คือ1ส่วน แล้วจากนั้น ถ่านนะครับ นี่คือถ่านนี้ต้องเป็นถ่านที่บดละเอียด แล้วก็เป็นไม้ที่เบาในการทำดินปืนนะครับ นี่ถ่านเราจะใช้4ส่วนนะครับ ซึ่งผมได้ตวงใส่นี้ไว้แล้ว4ส่วนนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาผสมส่วน สารให้ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับต่อไปครับ ครับ แล้วตอนต่อไปนี้ก็คือตอนผสมนะครับ เราจะนำถ่านกับโพแทสเซียมไนเตรตหรือภาษาบ้านเราเรียกว่าขี้เกียจนะครับนี่ครับโพแทสเซียมไนเตรตหรือเนี่ยหรือว่าขี้เกียจนะครับ แล้วเราก็จะมาผสมกัน ในหัวข้อ ดินปืน1:4นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ตวงไปแล้ว4ส่วนนี่คือส่วนที่4นะครับ ที่ผมเตรียมไว้ผมจะเทไว้นะครับ เตรียมไว้นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะใช้ปุ๋ยต้นไม้โพแทสเซียมไนเตรตหรือว่าภาษาไทยบ้านเราขี้เกียจครับขี้เกียจภาษาไทยบ้านเขาขี้เกียจครับ แล้วผมก็จะเทลงไปใน ถ่านที่ผมได้บดไว้แล้ว ถ่านจะต้องเป็นถ่านใช้ไม่เบานะครับครับแต่ผมจะเทให้ดูนะครับ นี่นะครับ จากนั้นผมจะทำการคนนะครับ แล้วก็จะจุดให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเทส่วนผสมไปแล้วครับเราก็จะใช้ มือขยี้ขยี้ครับให้มันเข้ากันนะครับ แล้วจากนั้นก็จะใช้น้ำนะครับพรมลงไปครับที่ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ ครับรอดูตอนจุดครับพอเราผสมดินปืนเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการจุดดูนะครับ นี่ครับเราผสม ใส่กับโพแทสเซียมไนเตรตเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการจุดดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับขั้นตอนนี้ก็คือการมาจุดทดสอบดูครับว่าปฏิกิริยามันจะเป็นยังไงนะครับ จุดดูเลยครับ ครับลองจุดดูเลยครับ อย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้นะครับ ครับนี่ก็คือปฏิกิริยาของดินปืนที่ทำในวันนี้นะครับ แล้วสำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ